วันนี้นำทุกท่านมาที่สนามโรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ครับ พบกับการแข่งขันครอบครัวรัตนเศรษฐคัพครับสองทีมครับ เฟืองครับบอลโรงเรียนขามสแกแสงครับ เกมเริ่มแล้วครับ เป็นขามสแกแสงครับ เริ่มเล่นบอลก่อนครับ ทุ่มเข้าไปครับนนไทย เปิดได้ไหม เปิดเข้ามาหน้าประตูแถวเอาหลุดโอ้ย โอ้ยหัวโอ้ยยิง โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับโอ้ โนนไทยครับยิงนำไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเล่นสั้นครับ เปิดไปตะขาโยนเข้าไป โอ้ยชกออกมาครับ แถวสองซ้ำไม่ได้ครับโอ้ยโดนไทยย้อนแล้วครับตอนนี้โดนไทยแซงเลยครับโอ้ยหลุดเดียวไปแล้วครับหลุดเดียวไปแล้วครับยิงได้ไหมโอ้แต่ลบยิง โอ้
โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ทำประตู
หมดเลยครับ หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับคู่ที่1ก็ผลปรากฏว่าโรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์นะครับเอาชนะโรงเรียนขามสแกแสงนะครับ ด้วยสกอร์2-0ครับนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าแถว